โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปในวันนี้อาจจะไม่สนุกหรือว่าไม่ตลกนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้นิดหน่อยเนาะเป็นเรื่องของทีมการนำทีมของพี่นะครับผม หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะผมเป็นโค้ชของทีมบูเวฟชลบุรีนะครับช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมพยายามเตรียมตัวน้องๆอยู่นะฮะเตรียมตัวในการแข่ง final ก็คือวันนี้ผมจะลงคลิปนะฮะเราแข่งตอนบ่าย3 โมงนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลประมาณ5 ล้านบาทนะเงินรางวัลรวมนะครับที่1น่าจะประมาณ2 ล้านบาทแล้วก็ที่ 1 ที่ 2 ได้ไปแข่งต่างประเทศ ก็ มีสิทธิ์น่าจะได้รับผมว่าประมาณเงินรางวัลน่าจะประมาณรวมๆ60 ล้านนะเพราะว่าปีที่แล้วก็ 60 ล้านเหมือนกันระดับโลกเนาะก็เป็นอะไรที่มันน่าท้าทายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของบูเวฟกันนะฮะ พี่คุมบูเวฟมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็ปีนู้นเนี่ยก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจบอันดับไม่ดีเลยรอบ final จบอันดับที่ 10 นะครับด้วยที่ดิวก็ยังไม่ได้ยังเล่นไม่ค่อยดี ดิวเนี่ย เกือบถูกไล่ออกจากทีมนะครับสำหรับปีที่แล้วนะฮะ คือมันคนละคนจากตอนนี้เลยนะฮะ คือวันที่พี่เจอดิวเนี่ยดิวมาเล่น rank กับพี่เนี่ยที่พี่เอะใจเลยนะ ดิวเป็นคนที่ไปตรงไหนแล้วก็เล่นได้ kill ได้อ่ะก็คือไม่ฟังใคร ไม่ฟังใครเลยนะฮะเล่นโดดไปตรงนู้นไปคนเดียวไปเล่นคนเดียวยิง5 kill 6 kill 10 kill 17 kill นี่คือวันแรกๆที่พี่เจอดิวนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย อะไรวะทำไมมึงไปเล่นคนเดียวนู่นนี่นั่นทำไมไม่มาเล่นกับทีม แต่ว่าพี่เห็นข้อดีเห็นในด้านดีก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่เด็กเนี่ยที่มันเล่นด้วยตัวเองได้ไม่ต้องถูกสั่งแล้วก็ไม่ต้องคอยให้บอกนะครับคือน้องมันคิดเองแล้วเล่นเองได้นี่คือเรื่องดีแล้วพี่เห็น พี่เลยบอกกับทุกคนว่าเด็กคนนี้มีของตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะแต่ว่าซีซั่นนั้นก็คือดิวเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยผลงานแย่มากอาจจะเป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นสนามด้วยแล้วก็ ครั้งแรกที่ไปแข่งอ่ะ อาจจะกดดันแล้วก็ยังไม่ค่อยชินนะครับพี่ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าดิวเนี่ย มันยังได้อยู่มันมีของ นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าสไตล์ในการเล่นของดิวไม่ค่อยเหมือนใครนะเล่นคนเดียวได้สั่งตัวเองได้นะครับสั่งเพื่อนได้ด้วยนะหมายถึงเล่นไปโฟกัสกับตัวเองได้แล้วก็โฟกัสกับเพื่อนได้บอกเพื่อนได้เอ้ยตรงนั้นตรงนี้นะมีคนนี่คือเรื่องดีมากนะครับ ที่หายากมากครับนักแข่งนะครับผมก็คือช่วงนั้นน่ะดิวไม่ติด top board เลย ไม่ติด top board แล้วก็ยิงเป็นล้มยิงไปย้อนดูได้นะสำหรับซีซั่นแรกที่ดิวเล่นนะคือไม่ติด top board คือช่วยทีมอะไรไม่ได้เลยนะตอนนั้นมีก๊อตเลยจะเป็นดานเลนนะที่เล่นระเบิดติด top board อันดับที่ 5 ด้วยนะสำหรับรอบ regular season แต่เราก็เข้ารอบมาได้นะครับเข้ารอบอันดับ 6 มาได้แล้วก็ จบ final อันดับที่ 10 นะครับผม ก็ยังดีนะที่เราเข้ารอบมาได้และยังได้อยู่ต่อในโปรลีกนะครับ เพราะว่า พี่ก็หารูปแบบในการเล่นที่มันเหมาะกับทีมเนาะเราเห็นว่าทีมนั้นเล่นเก่งแล้วก็จะไปเล่นแบบเขาไม่ได้ เพราะว่าบุคคลที่พี่ต้องดูแลอยู่เนี่ยสไตล์ในการเล่นแตกต่างจากคนอื่นมาก ทีมก็ยังไม่มีความเข้าใจกันมาเจอกันได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็คือต้องให้เล่นเล่นแบบเก็บแต้มค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อน อาจจะยังไม่มีการบู๊การไฟหนักสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ได้นะ คือน้องๆยังไม่พร้อมในซีซั่นนั้นนะคือยังไม่พร้อมพี่เห็นแล้วว่ายังไม่พร้อม ยังสเปะสปะอยู่ ยังต้องใช้เวลาในการเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ปีนี้สำหรับปีนี้ ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากนะครับ ดิวเนี่ย จากเมื่อก่อนพี่ด่าแบบด่าเยอะมากด่าแบบพี่คิดว่าน้องน่าจะมีร้องไห้แน่นอน แต่พี่ก็ด่าเพื่อตัวน้องเองนะครับ เพื่อตัวน้องเองเลย พี่ก็แบบว่า ดิวมันมีข้อดี แต่ที่ข้อเสียมันคือ ล้มง่ายมาก โดนสะกิดล้ม เอะอะเป็นล้มเพราะงั้นพี่ก็เลยให้น้องไปเพิ่มเรื่องนี้เพิ่มวิธียังไง ก็จะมีให้ซ้อมแบบในโซนที่มันมี ปืน cannon ยิงเข้ามาใช่ไหมแล้วเราก็ต้องตั้ง ice wall ให้ทันเพิ่มความไวมีซ้อมตรงนั้นช่วงนึงแล้วก็มีซ้อมในโซนวิธีการซ้อมในโซนไม่ใช่ลงไปแล้วเล่นเล่นเล่นปกติอะไรเงี้ยคือจะมีซ้อม ใช้หนึ่งชีวิตในโซนเนี่ย ฆ่าให้ได้ 20 ตัว 30 ตัวใน 1 ชีวิต น้องจะดูรักชีวิตมาก ปกติลงในโซนไปใช่ไหมยิงยิงยิงแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ แต่คราวนี้พี่จะให้ซ้อมโดยการที่ ฆ่าได้ 30 ตัว ห้ามตายใน 1 ชีวิตในชีวิตเดียว ถ้าน้องมันยากมากนะ พี่เชื่อว่ามันยากมากนะ ตัวพี่เองเนี่ยก่อนที่พี่จะให้น้องซ้อมเนี่ยพี่ก็ซ้อมเหมือนกัน เต็มที่พี่ประมาณ 20 หน่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ในแต่ละเกมเราเจอคนตึงหรือไม่ตึงนะในโซนนะครับ ก็ให้น้องฝึกอย่างเงี้ยเรื่อยๆสิ่งที่ดีขึ้นมันอาจจะไม่ดีขึ้นในวัน 2 วัน แต่ว่าพี่เชื่อว่าในสัปดาห์หนึ่งหรือ 2 สัปดาห์หรือ 3 สัปดาห์น้องจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าน้องรู้จัก ระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าการใช้หนึ่งชีวิตในโซนเนี่ยมัน คาราค่า 30 คนเนี่ยมันยากนะครับ มันยากแล้วถ้าน้องทำได้บ่อยๆ มันก็จะรู้สึกว่าน้องขาแข็งขึ้นไม่ล้มง่าย รู้จังหวะ เข้าหลังเข้าหน้าต้องทำยังไงต้องเล่นยังไง นี่คือเรื่องดีที่พี่ก็ให้น้องซ้อมเรื่องนี้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ามีหลายส่วนที่พี่ ให้น้องซ้อมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ <coughs> เป็นช่วงๆนะครับ ช่วงไหนที่น้องขาอ่อนหลายคนก็จะมีซ้อมอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้นะครับที่พี่จะให้ดูเนี่ยคือ การเล่นเป็นทีม สิ่งหนึ่งที่บูเวฟเนี่ย ยังทำได้ไม่ดีพอคือเรื่องพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังทำได้ไม่ดีพอนะฮะแล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะถึง final วันนี้ใช่ไหมก็พี่ก็งดลงห้องซ้อมหลายห้องเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องพี่เมฆห้องรอบดึกนะครับไปซ้อมนะซ้อมส่วนตัวโดยมีน้องใน Discord EXP ที่มาช่วยด้วยขอบพระคุณมากทุกคนเลยที่มาช่วยซ้อมนะครับ เขามีเงินรางวัลให้นะวันละ 1,000 บาทนะครับผมก็ใครได้อันดับหนึ่งก็ ให้ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการขอบคุณที่มาช่วยซ้อมนะฮะการซ้อมก็เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องเจอทีมตึงหรือทีมอะไรนะครับเราโฟกัสในเรื่องของ การเล่นในพื้นที่สุดท้าย การเล่นยังไงให้ได้ที่1ทุกเกมจะเล่นยังไงถ้าจะเป็นที่1เนี่ย มันต้องไปตรงไหนมันต้องเล่นยังไงนี่คือเรื่องที่พี่อยากให้น้องเข้าใจเรื่องนี้มากที่สุด แต่พอเข้าใจแล้วเนี่ยแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ที่1อีกนี่คือคำถามนี่คือโจทย์ต่อไป น้องเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย พี่ตรงเนี้ยเล่นตรงเนี้ยที่1แน่นอน แต่พอไปเล่นตรงนั้นปุ๊บทำไมไม่ได้ที่1เพราะอะไร เพราะว่าเรื่อง fight เรื่องของ skill play เรื่องของการเล่นของบุคคลอาจจะไปพลาดง่ายๆล้มปุ๊บแล้วจุดที่ดีที่สุดก็เลยเสียไปอะไรประมาณนี้เพราะงั้นมีองค์ประกอบหลายอย่างมากในการที่จะได้ที่1นะ1เลือกจุดเล่น ให้ดีสร้าง timing เราสร้าง timing ขึ้นมาเองได้ เราไม่ต้องไปแบบไปตีเขาแล้วก็แบบให้เขามาแจมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่าจังหวะไหนที่แบบจะโดนแจมจังหวะไหนที่ไม่โดนแจมต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยอันนี้คือยากมากสำหรับการเดินเกมนะมันก็เลยมีองค์ประกอบเยอะในการที่จะได้แชมป์ถามว่า มันทำได้ไหม ก็ทำได้ มันต้องมาพร้อมกับ skill play ด้วย ในทีมเนี่ยการเล่นต่างๆนานาเนี่ยพี่ก็จัดให้ตามนิสัยการเล่นของแต่ละคนเนาะอย่างสต็อปเนี่ยสกายเลอร์จริงๆพี่ก็มีแผนที่อยากให้ใช้สกายเลอร์3คนนะแล้วก็อาจจะมี skill อื่น1 skill นะครับแต่ว่าสต็อปอาจจะ ไม่ให้เล่นนะครับเพราะสต็อปเนี่ยนิสัยการเล่นก็คือเป็นห้าวๆกล้าๆหน่อยหลายๆคนอาจจะมองว่าสต็อปล้มบ่อย คือตำแหน่งที่สต็อปรับผิดชอบเนี่ยมันเล่นยากมากคือการที่จะไปเล่นข้างหน้าคนเดียวเล่นข้างหน้าคนเดียวเล่นให้เพื่อน ต้องยืนข้างหน้าคนเดียวนะครับเพราะงั้นตรงนั้นตำแหน่งตรงนั้นสำคัญมากมีโอกาสสูงมากที่จะล้ม ก็คือซีซั่นที่ผ่านมาพี่ให้ดิวไปเล่นแทนตรงนั้นอะ แล้วเป็นไงอะเละดิวเล่นไม่ได้เลยแค่ขี่รถไปประชิดปุ๊บ down โดนปืนชาร์จโดนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่นไม่ได้นะครับก็เลยคิดว่าดิวไปเล่นตำแหน่งอื่นเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าดิวได้ยิงฟรีหรือมีเล่นเล่นเป็นตำแหน่งตัวที่แบบคอยหาตำแหน่งโค้ชให้เพื่อนยิงให้เพื่อนหรือว่ารอเล่นจังหวะ2จังหวะ3อะไรเงี้ยจะดี เพราะงั้นสต็อปเทียบกับปีที่แล้วตำแหน่งเนี้ยนะดิวเล่นคือเล่นเละมากสำหรับปีที่ผ่านมา เล่นไม่ได้เลยเล่นหน้านะแต่สต็อปถือว่าดีขึ้นมีพลาดแต่ว่าไม่ได้พลาดเยอะ ก็เลย skill มันก็เลยมีผลว่าที่พี่ให้อยากให้เล่นสกายเลอร์ก็คือใช้ไม่ได้แผนพี่เนี่ยมา 100% ที่ยัดให้น้องถูกไหมแต่ว่าอาจจะยัดได้ไม่ร้อยอาจจะได้แค่ประมาณ 70% เพราะอีก 30% เนี่ยต้องดูความ ถนัดของน้องแล้วก็นิสัยการเล่นของน้องด้วยอย่างสต็อปก็สกายเลอร์ไม่ได้ก็ต้องเป็นโคโน่เนาะเพราะว่าโคโน่เนี่ยมันยื้อได้ยื้อ fight ได้ยื้อให้ดิวหาตำแหน่งเล่นได้นะครับแล้วก็ ถ้าข้างหน้าเนี่ยไม่พลาดเนี่ยข้างหลังทำเกมได้แน่นอนพี่ก็จัดการเล่นจัดแผนทุกอย่างก็คือตามนิสัยการเล่นของน้องๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงโอกาสในวันนี้นะฮะที่เราจะมีสิทธิ์ได้แชมป์ไหมสำหรับรอบ Grand Final พี่มองว่าประมาณ 5-10% นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบูเวฟค่อนข้างจะเละมากช่วงนี้นะฮะแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็คิดว่าปีนี้แชมป์น่าจะเป็นทางด้านของ e v o n KOG CGG Magic EA หลายทีม AA ก็มีสิทธิ์สูงนะครับเนี่ย คือที่พี่เอ่ยไปเนี่ยเป็นทีมที่ ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ คือมันยากมากสำหรับ Grand Final วันนี้พี่เลยมองว่า 55-10% เนี่ยโอกาสมันค่อนข้างจะน้อยนะจริงๆเยอะไปด้วยสำหรับเรานะครับ ด้วยพื้นที่การเล่นของเรามันเล่นยากนะครับผมแล้ว ก็เจอกับทีมที่ มีประสบการณ์สูงในแต่ละทีมนะฮะซ้ายก็ e v o n ขวาก็ FW นะครับข้างหน้าก็ AA โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะถือว่าเป็นความท้าทายนะครับเพราะงั้นวันนี้ พี่ไม่รู้หลังจากลงคลิปไปพี่ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงจะได้อันดับที่เท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากให้น้องๆผู้ติดตามได้รู้คือพวกเราเตรียมตัวแล้วก็ซ้อมกันมาเต็มที่คือเตรียมความพร้อมสุดๆนะครับแม้ว่าจะ ไม่ได้เก่งเหมือนเขาหรอกแต่ว่าเราก็ เตรียมความพร้อมให้สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับแต่ถ้าจบ 10 11 12 ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็ถือว่าเราเต็มที่แล้วเนาะ มีแต่ทีมเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะงั้นวันนี้ก็อย่าลืมนะฮะไปเชียร์ร่วมเชียร์กันนะครับบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่2วันที่3นะครับหลังจากที่ลงคลิปวันลงคลิปก็คือวันที่2นะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการซ้อมของบูเวฟครั้งสุดท้ายนะครับในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยว่าน้องๆทำได้ดีหรือเปล่านะครับก็คือเรา มีปัญหากันเรื่องตรงนี้อยู่ในการเข้าพื้นที่สุดท้ายเพราะงั้นเราก็พยายามซ้อมตรงนี้ให้มันหนักนะครับ คือเราซ้อมมา 100% เนี่ยวันแข่งจริงอาจจะใช้ได้แค่ 5% 10% นะครับ อย่างน้อยเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับอ่ะเดี๋ยว การซ้อมของน้องๆจะเป็นยังไงนะอันนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะหาดูยากนะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยเอา คลิปตอนที่น้องเล่นด้วย คุยกันด้วยนะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะงั้นวันนี้ก่อนแข่งนะครับพี่ก็เอามาให้ดูว่า เรามีความพร้อมอยู่พอสมควรนะครับอาจจะจบอันดับที่ไม่ดีก็ถือว่าเราเตรียมตัวมาสุดๆเราทำงานทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปเลย go
ว่ายน้ำมันว่ายน้ำโหลโคตรเจ็บเลยเอา
สวย
ในคิวเดี๋ยวผมค้ำให้นะ
ระวังระวังดับนะพี่
เออไอ้ดอกอยู่ข้างๆของมึงเลยซ้ายมืออะของพี่อะ
พี่เบนโคบได้ไหมมุมผมไม่เห็น
มันยังอยู่นะมันยังอยู่นะบ้านไม้อะสองตัวรั้ว
ครบได้ครบได้ครบได้
ระวังนะระวังซ้ายยิงด้วย มันบวกกันนะโหลตู้แรกอ่ะ
ขวามีไหมพี่การมีจุด
อะไรนะดิว
มีจุดไหมยิงได้ยิงได้ยิงได้จุดอะ
มี เปิดแล้วดิวเห็นป่ะใต้ตีนมึงอ่ะดิวเห็นป่ะ
เจ็บเลย ดาวหนึ่ง ต้องกดไอ้ตี้พวกเนี้ย
โอ้
ได้กู
ข้างหน้าผมมี
โหดิวสองตัวเลย
กำลังมา
พี่การหน้าผมหน้าผมหน้าผม
กำลังมา
ลงขวาให้ดิวแป๊บนึง
กูลงมาแล้วการ
ระวังนะ
เดี๋ยวมันวิ่งมันจะวิ่งมันจะวิ่งถอย
มันลงขวามันลงขวาไปนะ
เสี่ยวโคโน่เสี่ยวโคโน่
โอ้โหเฮียวอลไปไหนวะเนี่ยเฮีย
โดน3 เมตรโดน 3 เมตร
เดี๋ยว ชาร์จ
ผมพันยาก่อนเฮีย
จะดาวโคตร
จอด
ผมเจ็บ
เจ็บเลย
ไม่ได้นะ
ดาวใช่ปะ
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งเอ้ยเล่น
เหลือ
มีอีกตัวหนึ่ง
ได้หนึ่ง
ตัวหนึ่ง
โอ้โหไอ้ดิว
มันชูกันแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เจ็บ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 
ตายเลยให้
สวย
ตาย
สะพาน
โพ
ที่เดือด
มีปะน่ะ
บวกกันยับ
ไม่เหลือ
พี่เอ้ยมีอีกตัวหนึ่งข้างใต้ใต้
เลยเหรอโพบวกกันยับเลย
พี่
ตีนผม
สะพานมี
พี่
โพอ่ะ
เบนพี่เบนพี่เบน
เฮ้ยลอยไอ้เหี้ย หัวบัก
พี่เบนกลับไปยึดซ้ายหน่อยพี่เบนกลับไปยึดซ้ายหน่อย
เออ
เดี๋ยวผม
หลัง
ไอ้ดิไอ้
กดเอง
ผมพี่
ต้องช่วยการอ่ะต้องช่วยการอ่ะ
การ ออกมาการ
หลังผมหลังผม
ตัวเดียวอ่ะ
ถอยมาถอยมา
กำระเบิดมาเต็มเลยว้าระเบิด
เดี๋ยวระเบิด
กูดูซ้ายให้มึงเล่นกันก่อนนะ
ถอย คุมไว้คุมไว้
จุด
ดาว
ซ้าย
ผมมันรีไม่
ดาว
มันตีกันมันตีกันมันตีกันเราเล่นได้นะ
เสร็จนะพี่ พันยาก่อนพันยาก่อน
เหล็กตัวหนึ่งอ่ะพี่เหล็กตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยเคลียร์ได้นะเว้ยผมว่า
ฮัลโหลพี่กา
กูจ่อให้ดิว
เจาะไอ้วอลเจาะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
โดน 70
79
ดาวหนึ่ง โคโนแตกดิว
เหล็กตัวหนึ่ง
เจาะไอ้วอลไปเจาะไอ้วอลไป
ลองชาร์จอ่ะ
เจาะไปเจาะไปเม็ดอะชาร์จให้มันเต็ม
เอาแล้วดิวยิงดิ
โดนนั้นหนึ่ง
เออ
ตายตายตาย
จะตาย ผมไปดูให้ โอ้มีวอลแล้วนะพี่
ไอ้บอลมี7มา
ไอ้วอลหมดเหมือนกัน
จริงแล้ว4ลูก
โอเคพี่
ขอหน่อยขอหน่อย
มาเมาดิวคนละสอง
จริงแล้วต้องดันนะเนี่ยต้องดันนะเนี่ยโหล
เก้า
จริงแล้วดิว
มันบวกกันอยู่เหรอมันบวกกันอยู่
มันบวกกันอยู่อ่ะ
ผมกดจุดให้ผมกดจุดให้
เฮ้ยยิงได้
มันปาแฟดกันอยู่เนี่ย
ไปก่อนดิวไปก่อนดิว
70
70
ไอ้สัตว์เวียดโคตรโกงเลยเหี้ย
ใต้วอล2 ลูกแล้วพี่เหลือ8นัด
เนี่ยเหลือสองตัวแล้วเหลือสองตัวแล้ว
เหลือสองตัว
ขึ้นไปคุ้มให้ ขึ้นไปคุ้มให้
ดิวห้องน้ำดิววิ่งเข้าห้องน้ำตัวหนึ่ง
ผมไปนะ
airdrop อะ
เอออยู่แอร์ดับตัวหนึ่ง
airdrop กับห้องน้ำอะ น่าจะหลังไอ้ wall ห้องน้ำมั้ง
เจาะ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 ไอวอลไป
นี่มาชิดไอ้วอลมึงแล้วนะ
เฮ้ยเปิดก็ผิด คุมขวาให้อยู่นะ
หน้าผม
กูจ่ออยู่ดิวไอ้การ
เม็ดหนึ่ง ไอตัวไอ้ดรอปเจ็บอยู่พี่โดนเม็ดหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างในเลยปะเนี่ย
มันอยู่ในห้องน้ำเดียวอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ข้างในเลย
ผมดักตัวไอ้ดรอปอยู่นะ
ไอ้ดิวยิงไอ้ดรอปได้
ปิดเกมสวยๆนะ
ดิวไม่ต้องรีบ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
โอ้ยวอลก็มีแล้ว
ยิงให้
มันจะปาดผมพี่ดาว
ปาอะไรดิวแล้วสวยดาว
เหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
เจาะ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 หน่อยเจาะหน่อย
ตาย
บาย
อยู่ปะเห็นละ
โอ้
ผมก็ไม่มีปลาไกลนี่หว่า
ลำบากไอ้เหี้ย
พี่เว้นเหมือนข้างบนมีนะ
ชั้นบนสุดมีนะชั้นบนสุดเลย
เออ ซ้าย
ดาว
บนสุดเลยเหรอ
ไอ้ป้าดิวยิงได้ปะ
ใช่ใช่บนสุดมีตัวหนึ่ง
โคโน่
เฮ้ยหน้าผมตัวหนึ่งพี่
สองตัวแล้วมั้งนะ
ดาว
ดาว
สวยเดี๋ยวเดียวข้างบนอ่ะ
ปล่อย ปล่อยเถอะ
กูเรียกกระดับอยู่เด้อ
เอาไปสั่นรถอะไรดิเอ้าไอ้เหี้ยรถติดห่วย
ยิงไงดิวระวัง
ระวังระวังระวัง
รถติดเฉยเลยอยู่ข้างล่างนี่หว่า
โล 75
เฮ้ยมันมาชิดโหลมันมาชิดกูเห็นคอนเทนเนอร์หน้ากูเลย
40 มันดัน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 
จะเล่นนั่นน่ะ
มันจะเป็นระเบิดโหลระวังระเบิดนะพี่
เล่นระเบิด
คอนเทนเนอร์หน้ากูเลยตัวหนึ่งอ่ะ
ไหลซ้ายแล้วโหลมันไหลซ้ายแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยได้พี่ครับ
ตัว3 เมตร
100 50
การใจเย็น
100 170แล้วอีก50โหล
ดาวพี่ต๊อบดาว
ซ้ายกูมา
อุ้ยเหี้ยดับไฟอ่ะ ซ้ำไปดิซ้ำไปดิ
ซ้ายกูมา
โหลเล่นดิโหล
ครับผม
ไอ้เหี้ยระยะซองไม่ถึงไอ้สัตว์
ไล่
หน้ากูอีกตัวหนึ่งอ่ะ
พี่ต๊อบมาแล้วพี่
จะดาวหนูดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่ต๊อบมาโดนใส่ผมโอ้โหครับ อยู่กับพี่ต๊อบอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ดิวดาวดิว
ดาวดาวสอง
กับพี่ต๊อบตัวเดียวกับพี่
เหี้ยยิงไม่โดน
คืออะไรคืออะไร
ต๊อบตัวเดียว สอง
หมด
หมด
นั่นแหละพูดไม่ทันตายก่อน
อีเหี้ยเลื่อน
กูยิงติดแต่กระทะมันไหนใช่ไหมแก
นัวกับพี่ต๊อบแต่โดดมาใส่กูเลยสองเม็ดดาว
เอ้าเฮียบาเลตกูหาย M14 เวล3เนี่ย
มีรถมา
มีรถมา มอไซค์เหรอ
มาดิสัตว์
มอไซค์ยิงได้ไหมพี่ รถเม็ดหนึ่งรถสองเม็ด
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
โอ้โห
เฮ้ยเซตก่อนเซตของเราก่อน
skill
นอกหน้า
แค่
ผมกด skill
มึง
อ่านวงให้
นะ
แล้วก็
แค่อ่านวงให้
กด skill ให้นะ เฮ้ยเนินขวาแล้วตัวหนึ่งพี่เนินขวาเห็นปะ
มาอีกแล้วนะ
แต่ว่ามีสามนะ
โรงงานฝั่งหลังก็มีเอ้ยเอา
AW อ่ะพี่เบนซ์ของผมอ่ะพี่เบนซ์ AW อ่ะของผมอ่ะ ใน AW อ่ะ
เรียกดอกไปทางซ้ายผมนะ
เฮ้ยเนินเต็มเลยฝั่งซ้ายอ่ะโหล
ยิงโดนเหรอพี่
เห็นป่ะแถวหินน่ะ สี่ตัวเลย
แล้วมันกดขวาให้เราอยู่เหรอมันกดขวาให้เราอยู่
ยิงได้นะ
อุ้ยจะดาวมาร์คสุดท้ายอ่ะไกลๆสุดอ่ะกดสกายเลอร์ไปแล้ว
เฮ้ยระวังระวังไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์ขับอยู่ข้างหลังเราโหลมันจอด
จอดยังเนี่ย
ข้างหลังเราเนี่ย
เฮ้ยมันกดขวาให้อยู่ขวากดเราไม่ได้
ดิวระวังยิงมึงดิว อุ้ยสามตัวเลย
พี่กลับไปเล่นหลังนะ
ขวามันกดเราไม่ได้ขวาต้องลงนะโหลขวามันต้องลงนะรอยิงขวานะไม่รู้มันตายหรือยัง
เนี่ย ไอ้ตี้นี้มันจะเล่นกับเรานะเนี่ยในโรงงานเนี่ย
เฮ้ยขวาขวาลงมาโหลขวาโหลบนเนินอ่ะ
ดาวจุดดาว
เป็นมึงเดียวกูจะตายดิว
จำได้พี่เบนซ์
ดาว
ดาวแล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้อีกตัว
มีอีกตัวพี่เบนซ์
เจ็บจัดเลยว่ะ
ตาย
UVS สามแน่เลย
ขวาตายแล้ว
หินพี่หิน
เฮ้ย
ในโรงงานมีนะ
เหลือหินอีกตัวนึงอ่ะ
ในโรงงานนี่นะ
กูมาเล่นชิดนี่นะโหล
skill เสร็จแล้วผมกดนะพี่ดูนะดูนะโหล
พี่รีแม็กอยู่เออ
โหลในโรงงานมันยังมีนะเนี่ยโซนนี้น่ะ
กี่ตัววะน่ะจุดเด่นตัวนึงอ่ะ
พี่เห็นป่ะโอ้ย
อยู่บนเนิน
ล็อกให้กูล็อกให้
พี่เบนซ์ต้องเอาตัวขวาให้ดาวพี่เบนซ์ เออตัวนั้นแหละตัว mark อะ
ฮะ
mark แค่
F14 กูเข้าหัว50กับ61
เอาตัว
ดิวยาวหมดนะ
ซ้ายขับรถ
เนี่ย มาเอาดิ มาเอาสี่กล่อง
ซ้ายขับรถ จอดข้างในว่ะ
มีลูกเดียวนะ
เล่นได้ใช่ปะ ตอบไม่ได้เล่นได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยหลังแม่งยังออกมาได้อยู่เลยนะ
ต้องดันให้วอลไปอ่ะตรงกูเล่นไม่ได้เอ้ยฝั่งขวาเล่นได้มั้งเด็กแบบไม่ได้ต้องดันให้วอลออก
40 ดิวหินขวาตรงวิ่งก่อนน่ะ
160 หินอ่ะ
สวยพี่
เออพี่การเรายิงขวาก็ได้
เออ
การกดมันกดมัน
ซ้ายขับรถแล้วซ้ายขับรถแล้วโหลซ้าย
กูรออยู่กูรออยู่กูรอกูรอกูรอวิ่ง
เฮ้ย
มึงอย่าขับ
ขวา
ตรงกลางวิ่งลง
รถไปจิ้มข้างบนอ่ะ
ยิงซ้ายไปนะดิว
เออ
หินขวาวิ่งดิว
ขยับแล้วนะ
เอา
ขวาวิ่งแล้ว
40 70 50
เดี๋ยว
สวย
สวย รถชน
รถเอา
เฮ้ย
พี่ระวัง
เอา
ไอ้เหี้ยมอไซค์มึงลงมาหากูได้ไง
101
40
อ่ะ เอารถมานี่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
ดาวซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
จิ๊บรถจิ๊บรถจิ๊บรถจิ๊บ
ซ้าย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
มันกำระเบิดอยู่หน้ากลัวโหลตรงกูเลย
อุ้ย หลัง คาระวังคากลางลานพี่
ระวังนะ
โล่งๆอ่ะเหรอ
101กด 101 อุ้ย
ผม กด skill ให้พี่ดูหน่อย
กดสกายเลือกให้ดาว
หลายรอบหลายรอบหลายรอบตรงนี้หลายรอบ40ดาวหลายรอบดาว
หน้ากูตัวหนึ่ง หน้ากูตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูชนตัวหลังให้โหล ตัวหลังกูต้องเล่นแล้ววะ จะดาวแล้วจะดาวแล้วพี่เบนซ์
ลองอีกแล้วไอ้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โคตรเจ็บเลยตัวเนี้
เหี้ย
เหลือตัวเดียว
ยโคตรเจ็บเลยสวย
ตาย
กูจะหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถติดขนาดนั้นแล้วมึงจะให้กูจอดรอตายคารถเหรอ